สวัสดีครับ วันนี้มาเจอต้นมะละกอแปลกครับ <laughs> ไม่มีใบครับ <laughs> ไม่มีกิ่ง ไม่มียอดนะครับ มีแต่ต้นกับลูกครับ <laughs> แล้วลูกก็แปลกมากเลยครับ ดูครับ โอ้ เอ้า มีใบด้วย มีก้านด้วยครับ หนึ่งก้านนี่ นี่ครับ <laughs> โอเคครับ โอ้ เอา น่าจะเป็นมะละกอสาย ถ้าเป็นบ้านผมนะครับ เป็นมะละกอที่เป็นสายแล้วก็มีลูกตามสายครับ โอ้ ครับ สุดยอดเลย ดูครับ <laughs> โอ้ แปลก ไม่มียอดมีใบครับ มันหัก น่าจะหักนะครับนี่ แล้วก็เหลือแต่ลูก แต่นี่มัน ดูครับ ลูกไม่โตครับ ยังไม่โต <laughs> แปลก อ้าว ข้างๆ มีมะพร้าวเล็กๆ ครับนี่ ลูกเล็กๆ โอ้ น่ารักครับ <laughs> เป็นมะละกอสู้ชีวิตนะครับ มีแต่ต้น นะครับ วันนี้มาดูข้าวครับ ข้าว เห็นมะละกอก็เลยถ่ายท่านผู้ชมให้ดูครับ แต่ลูกมันก็แปลกดีนะครับ ลูกมันเป็นแบบนี้เลย งอๆ ครับ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรครับ แต่ทางบ้านผมเขาเรียกเป็นมะละกอแบบสายครับ เป็นสาย นี่ครับ มันจะมีกิ่งออกมาแล้วก็มีลูกออกมา สุดยอดครับ มะละกอแปลกมาก ไม่มียอด ไม่มีกิ่ง นี่ครับ ข้าวก็ยังไม่แก่ครับ แล้วก็ยางนาครับ ฝั่งนี้ปลูกยางนาตามคันนาครับ ปลูก โอ้ น่าจะ 7 ปีกว่าแล้วครับ ปีนี้ครับ แต่ไม่โตสักทีครับ ปลูกเป็นสองแถวคู่ครับ ก็ต้นอยู่เท่านี้ตลอดนะครับ ไม่ได้ปลูกใต้ไอ้ต้นที่มีต้นไม้ใหญ่คลุมนะครับ แต่ทำไมมันไม่โต มันอยู่อย่างนี้ครับ แต่ฝั่งทางนู้นครับ โตหน่อยอยู่ครับ ก็ปลูกพร้อมกัน โตหน่อยแต่ก็ ถ้าเทียบกับที่อื่นก็ไม่โต สู้เขาไม่ได้ เขาปลูกพร้อมกัน เขาปลูกพร้อมกันนะครับ แต่ต้นเขาใหญ่กว่าแล้วนะครับ ปลูกรวมกับต้นมะพร้าวครับ นู่นฝั่งนู้นก็ปลูกด้วยครับ ปลูกอ้อยแล้วก็ปลูกต้นเท่ากันครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรไม่ใหญ่ นี่ใกล้ๆ ผมเหมือนกัน ก็ต้นประมาณนี้ นี่ครับ ปลูกข้างๆ คันนา น่าจะเป็นเพราะดินด้วยนะครับ ขนาดไม่มีต้นไม้คลุมหรือปลูกในสวนยางพารา มันจะไม่โตนะครับ แต่นี่ไม่ได้ปลูกในสวนยางพารา แต่ก็ไม่โต ครับ ครับวันนี้ครับพาท่านผู้ชมมาดูนะครับที่นาครับ <laughs> มะละกอ สู้ชีวิต <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็สวัสดีครับผม